สวัสดีค่ะนักเรียนเข้าสู่บทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ วันนี้จะเป็นบทที่หนึ่งเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์นะคะเราจะมาดูกันว่านักวิทยาศาสตร์เขาใช้ทักษะอะไรบ้างนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทนี้แล้วนักเรียนจะสามารถใช้ทักษะการสังเกตโดยใช้เครื่องมือช่วยในการสังเกตได้ค่ะใช้ทักษะการจำแนกประเภทโดยระบุเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกสิ่งต่างๆออกเป็นกลุ่มได้และใช้การรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆในการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ในตอนที่สอง ชื่อกิจกรรมว่าสังเกตสิ่งต่างๆได้อย่างไร คาบที่แล้วคุณครูได้ให้นักเรียนทำกิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง ในตอนที่หนึ่งไปแล้วนะคะ โดยเราจะใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าใช่ไหมคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ มีตาค่ะ ใช้สังเกตข้อมูลเกี่ยวกับรูปร่างหรือลักษณะต่างๆค่ะ ตาแล้วอะไรอีกคะ หู ใช้สังเกตข้อมูลที่เกี่ยวกับเสียง จมูก สังเกตข้อมูลที่เกี่ยวกับกลิ่น ปาก สังเกตข้อมูลที่เกี่ยวกับการรับรสหรือรสชาติค่ะ และอย่างสุดท้าย ห้า ก็คือมือ ใช้สังเกตข้อมูลเกี่ยวกับการสัมผัสนะคะ ต่อไปค่ะ วันนี้เราจะมีเครื่องมือเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเครื่องมือที่เราจะใช้เป็นเครื่องมืออะไรนะคะ จากวิดีโอที่เด็กๆดูนะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมเพื่อฝึกทักษะการสังเกต โดยใช้แว่นขยายเป็นเครื่องมือช่วยในการสังเกตค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าแว่นขยายคืออะไร เราไปดูกันค่ะ แว่นขยายคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการส่องขยายวัตถุให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้สามารถมองเห็นวัตถุได้คมชัดและสบายตามากยิ่งขึ้นค่ะ
เมื่อคุณครูนำแว่นขยายมาส่องดูใบไม้ สังเกตได้ว่าคุณครูจะเห็นสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ แต่สิ่งที่เห็นเพิ่มมากขึ้นคือลวดลายบนใบไม้ค่ะ เรามาลองส่องดูเส้นมักกะโรนีกันบ้างนะคะ ตอนมองด้วยตาเปล่ามองไม่เห็นลวดลายบนเส้นมักกะโรนี แต่ตอนนี้มองเห็นลวดลายเป็นเส้นๆบนเส้นมักกะโรนีด้วยค่ะ ดูสิคะ คุณหมอใช้แว่นขยายส่องดูติ่งเนื้อของคนไข้ เพื่อที่จะให้เห็นรายละเอียดต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆ ลองดูลายนิ้วมือกันค่ะ ตอนมองด้วยตาเปล่าเห็นชัดเจนไหมคะ เห็นไม่ชัดเจนเลย แต่เมื่อนำแว่นขยายมาส่องดูนะคะ เราจะสามารถมองเห็นลายนิ้วมือได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ดูสิคะ เด็กๆ เห็นลายนิ้วมือที่ชัดเจนขึ้นไหมคะ ต่อไปค่ะ เมื่อคุณครูนำแว่นขยายมาส่องดูน้องหอยทากนะคะ คุณครูจะเห็นลวดลายบนเปลือกได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และเห็นน้องหอยทากมีขนาดใหญ่มากขึ้นด้วยนะคะ ลองส่องเปลือกถั่วลิสงดูบ้างนะคะ จะสังเกตได้ว่าเห็นสีและรูปร่างเหมือนเดิม แต่สิ่งที่แตกต่างไปคือเห็นรายละเอียดและขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ดูรายละเอียดสิคะ เราเห็นลวดลายบนเปลือกถั่วลิสงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ลองส่องดอกไม้ดูบ้างค่ะ เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะว่ามองด้วยตาเปล่าและใช้แว่นขยาย มีสิ่งใดที่เหมือนหรือแตกต่างกันค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราจะเห็นสีและรูปร่างที่เหมือนเดิมนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือเราจะเห็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ และเห็นรายละเอียดต่างๆเพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นเรามองเห็นเกสรที่อยู่ด้านในของดอกไม้ด้วยนะคะ เป็นสีดำๆ ซึ่งมองได้ชัดเจนกว่ามองด้วยตาเปล่าค่ะ ต่อไปเรามาลองส่องมะเขือเทศดูบ้างนะคะ เมื่อมองด้วยตาเปล่าและมองด้วยแว่นขยายเรายังคงเห็นสีและรูปร่างเหมือนเดิมนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างไปคือเรามองเห็นมะเขือเทศที่มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ และมองเห็นรายละเอียดต่างๆได้มากขึ้น อย่างเช่น ขนที่อยู่บนก้านของมะเขือเทศนะคะ ต่อไปเราลองส่องตัวหนังสือดูบ้างนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าทำให้ตัวหนังสือขยายใหญ่ขึ้นอ่านง่ายมากเลยทีเดียวค่ะ เด็กๆลองดูลายของผ้าสิคะ มองด้วยตาเปล่ามองไม่ค่อยเห็น แต่เมื่อแว่นขยายส่องมา เราจะเห็นลวดลายได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และดูขนาดของข้าวสารสิคะ เมื่อส่องด้วยแว่นขยายจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเลยนะคะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสังเกตนะคะ การสังเกตนอกจากการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าแล้ว ยังสามารถใช้เครื่องมืออย่างเช่น แว่นขยายมาช่วยในการสังเกตเพื่อให้ได้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนและละเอียดมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องบันทึกลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมค่ะ โดยให้เรียนเติมคำตอบลงไปในช่องว่างนะคะ สำหรับคำที่เด็กๆจะเอามาตอบในช่องว่าง คุณครูจะกำหนดไว้ในกรอบสีส้มสีเข้มๆนี้นะคะ เป็นตัวหนังสือสีขาว เด็กๆเลือกไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ มาดูกันค่ะว่าในแบบบันทึกกิจกรรมเราจะต้องบันทึกข้อมูลอะไรบ้าง เราทำกิจกรรมนี้เพื่อฝึกฝนทักษะอะไรคะ เด็กๆเลือกคำตอบในกรอบสีส้มเข้มไปเติมได้เลยนะคะ และใช้อะไรเป็นเครื่องมือช่วยในการสังเกต การสังเกตสิ่งต่างๆโดยตาเปล่าและแว่นขยาย มีสิ่งที่ได้ข้อมูลเหมือนกันคืออะไรและอะไร และได้ข้อมูลที่แตกต่างกันคืออะไรและอะไร เด็กๆเติมคำตอบลงไปในช่องว่างนะคะ ดังนั้นการสังเกตด้วยแว่นขยายจะได้ข้อมูลที่เป็นอย่างไรกว่าการสังเกตด้วยตาเปล่า เสร็จแล้วเด็กๆส่งแบบฝึกหัดมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในบทเรียนถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ